ช่วยทุกคนกลับมาพบเหมือนเดิมนะฮะกับภารกิจคู่จิ้นวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะมางานครบรอบ 3 ปีของนุชและก็ปายนะฮะกับรักนะต้าวานี่วันนี้นะครับผมซึ่งเขาจะมีกิจกรรมคอนเสิร์ตกันด้านใน และวันนี้แน่นอนว่าภารกิจคู่จิ้นของเรานั้น มาทำภารกิจกับนุกและก็ปายนะฮะเรามีภารกิจมาให้เขาเนี่ยได้มา ท่องความชำนาญภาษาไทยกัน ไปดูนี่นะฮะว่า 2 คนนี้นะครับเขาจะมีความชำนาญขนาดไหนนะฮะในส่วนของภาษาไทยนะครับผม เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูหย่อนในหูหมีเอาหางหมีหย่อนในหูหมูหางหมูหางหมีหย่อนดีๆในหูหมีหูหมู ได้หรือเปล่าเราไปทำภารกิจกันดีกว่าไปเลยด้านใน ว้าวคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศด้านในนะครับ ก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าบูธกิจกรรมนะฮะของนุ๊กปายเยอะมากนี่คือบูธของพี่ๆแฟนคลับนะฮะที่มาต่อแถวนะฮะเป็น photo booth กันมีหลากหลายเลยมีหลากหลายโซนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนเอ่ยเขาเรียกว่าเอาเป็นการจัดกิจกรรมหวนรำลึกนะครับจากวันแรกนะครับที่ทุกคนนั้นได้เจอกับนุ๊กปายจนถึงวันนี้เนี่ยครบรอบ3ขวบแล้วanniversary กันนะครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างด้านในคอนเสิร์ตเราจะมีภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน แน่นอนว่าภารกิจคู่จิ้นนั้นนะครับ ดูซิว่าเขานั้นจะทำภารกิจของเราลุล่วงหรือเปล่าจ้ะไป ทุกคนตอนนี้คือนุ๊กปายอยู่กับเราแล้วครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั บต้อนรับเข้าสู่รายการภารกิจคู่จิ้นนั่นเอง เมื่อกี้แอบไปเปิดรายการมาแล้วก็เลยวันนี้มีแบบภารกิจมาให้ทำแต่ก่อนเข้าภารกิจเนี่ยวันนี้โอ้โหครบรอบ3ปี
ครับ
anniversary แล้วเด็กๆมันชื่นฉ่ำหัวใจขนาดไหน
ครับผม
วันนี้แค่เห็นผู้คนหน้าเวทีก็อบอุ่นหัวใจแล้วเปรียบเสมือนครอบครัวของเราเป็นบ้านหลังใหญ่ที่มารวมตัวกัน
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ภาคใต้ภาคเหนือตะวันออกมารวมกันที่นี่ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของป้ายไฟด้วย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็เป็นศูนย์รวมของเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นความทรงจำที่ดี
อืม อืม
ทุกคนก็จะเอาสิ่งของที่เคยให้ที่เคยทำให้กับพวกเรามาลงที่บูธมาหาพวกเราในวันนี้
อืม หลังจากนี้ก็จะมีผลงานให้เห็นกันแน่นอน 100%
มีครับมีแน่นอน
ภาพยนตร์
ใช่ครับแล้วก็โดยเฉพาะเพลงเนี่ยพวกเราตั้งใจที่จะมอบให้กับพี่ๆ FC อยู่แล้วแต่ตอนนี้เราแค่จะ
อ่าฮะ
กำลังหาอยู่
พิถีพิถันนิดนึงกว่าจะออกมา
ใช่ครับต้องรอซะหน่อย
แต่ทีเนี้ยมากับรายการภารกิจคู่จิ้นนะทีคุณผู้ชม เรามีภารกิจให้ทำง่ายๆมากภาษาไทยคุณชัดอยู่แล้ว
ชัดอยู่แล้วครับ
ฟังดีๆนะ เอาหมูมายืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหางหมูหย่อนในหูหมี เอาหางหมีหย่อนในหูหมู หางหมูหางหมีหย่อนดีๆในหูหมีหูหมู สู้ไหม
สู้บรรทัดแรกอยู่สู้บรรทัดแรกบรรทัดต่อไปมัน
เอาหมูไปยืนข้างหมีก่อน
เอาหมูไปยืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหางหมู
หย่อนในหูหมี
เอาหางหมูหย่อนในหูหมี
เอาหางหมีหย่อนในหูหมู
เอาหางหมีหย่อนในหูหมู
หย่อนดีๆในหูหมีและหูหมู
หย่อนดีๆในหูหมีและหูหมู
ทีนี้ทั้งประโยคพร้อมๆกัน
เอาหางหมู
เอาก่อนเลยนะเอาก่อนเลยนะ
ใครก่อนดีไอใครนึกก่อน
เอานุกก่อนเอานุกก่อนเลย
เอาหมูมายืนข้างหมี
เอาหมูมายืนข้างหมี
เอาหมีมายืนข้างหมู
เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหางหมูมาแหย่หูหมี
หย่อนในหูหมีเอาหางหมีหย่อนในหูหมู
เอาหางหมีหย่อนในหูหมี เอาหมู
เอาหางหมูไปอยู่หางหมีอะไร
เอาหางหมูไปหย่อนในหูหมี เอาหางหมี
หย่อน
ในหูหมู
หางหมู
หางหมูหางหมี
หย่อนดีๆในหูหมีหูหมู
หย่อนดีๆในหูหมีหูหมู
เอาเข้าดิ
นี่ก็ต้อง เอาตาคุณสิ ตามแกไป
เอาหางหมูไปอยู่
เอาหมูไปยืนข้างหมี
โอ้ย
เอาหมูไปยืนข้างหมี เอาหมีไปยืนข้างหมู เอาหางหมูไป
แหย่หูหมี
เอาหางหมูมาแหย่หูหมู หูหมี หูหมี เอาหางหมีไปแหย่หูหมู หูหมูแหย่ลงอะไร หางหมูหางหมีหย่อนดีๆใน หูหมูหูหมู
โอเค
มีหมีกับหมูอะ
เรา ทำได้ใช่ไหม
เขาชำนาญเรื่องภาษา
เขาชำนาญภาษาไทย
โอ้ยสบาย
ก็คือทีเดียวเราจะไม่มีตัวช่วย
หูหมี
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องนับก่อน
เอาหมูมายืนข้างหมีก่อน
เอาหมูมายืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหูหมู เอาหางหมูแล้วมาแหย่หูหมี เอาหางหมีเนี่ยมาแหย่หูหมู หูหมูหางหมูหางหมี
หย่อนดีๆ
หย่อนดีๆในหูหมีแล้วก็หูหมู
โอเค ฝากกันนิดนึงฝากถึงแฟนๆติดตาม
ฝากนะครับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับฝากด้วยนะครับผมก็นุ๊กปายก็จะมี ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์ผลงานละครแล้วก็ผลงานเพลงที่พวกเราจะ สร้างออกมานะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกๆคนครับ
ครับผมสำหรับปายก็
ทุกๆคนครับ
ฝากซิงเกิลล่าสุดแล้วกันครับซิงเกิลล่าสุดชื่อว่าเมื่อถึงเวลานะครับในช่องทางสิงห์เรคคอร์ดนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนในบ้านสิงห์ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนุ๊กและก็ปายมากนะฮะที่ร่วมทำภารกิจกับเรานะครับผมแน่นอนว่าหลายคนนั้นคงจะแบบ happy กันแน่นอนนะฮะกับภารกิจครั้งนี้ของทั้งสองคนและก็ขอแสดงความยินดีกับครบรอบ3ปีของนุ๊กและก็ปายด้วยนะฮะเชื่อว่าแฟนๆนั้นนะครับผมคงจะติดตามแบบนี้แบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดไปนะฮะสำหรับครั้งหน้านะฮะภารกิจคู่จิ้นของเรานั้นจะไปพูดคุยกับคู่จิ้นคู่ไหนอีกบ้างคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ